สวัสดีครับ ข้อนี้นะครับเป็นข้อที่ สองร้อยหกสิบเก้า นะครับ ภาพด้านข้างนะครับที่กำหนดให้ยังขาดความสมบูรณ์ รูปใดเป็นรูปด้านข้างที่ถูกต้องนะครับ ก็ดูจากโจทย์นะครับ การวางรูปทรงเป็นแบบนี้นะครับ ก็น่าจะเดาได้นะครับว่าเป็นพอจะเป็นมุมมองที่หนึ่ง โดยรูปด้านตรงนี้เป็นรูปด้าน front นะครับ ตรงนี้เป็น top นี้เป็น side ถ้าลองลากคร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ หนึ่งเส้น สองเส้น แล้วตรงนี้จะเป็นเส้นที่ลายหนึ่งเส้นนะครับ รูปไหนไม่เหมือนก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ เข้าเขา ตรงนี้หายไปหนึ่งเส้นนะครับ ตัวนี้มีเส้นด้านหลังที่ด้านลายนะครับ เช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นเส้นทึบนะครับ ก็ตัดทิ้ง ก็จะเหลืออยู่ข้อเดียวนะครับ คือข้อหนึ่ง ก็ไปดูกันนะครับ นี่คือโมเดลนะครับ นี่คือรูปด้าน front นะครับ คือรูปด้าน side และตรงนี้ก็คือรูปด้าน top นะครับ โมเดลมันก็เป็นรูปทรงนี้นะครับนี่ครับคือ Drawing ของรูปทรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงเส้นขอบด้านหลังนะครับ ก็คือเส้น hidden line ตรงนี้นะครับ เส้นนี้ ก็คือด้านหน้านะครับ เส้นทึบ ตัวนี้ก็เส้นทึบนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ จะเป็นเส้น hidden line คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อนี้นะครับ แต่ข้อนี้นะครับ ถ้าถูกต้องจริงๆเส้น hidden line ต้องอยู่ข้างๆนี้นะครับ ไม่ได้อยู่กลางแบบนี้ เดี๋ยวดูข้อต่อไปครับ ข้อที่สองร้อยเจ็ดสิบ ก็รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นก้อนสี่เหลี่ยม ด้านหน้าเหมือนรูปเป็นฟีเจอร์รูปตัว L อยู่ติดอยู่ด้านหน้าแค่นี้นะครับ ตัวนี้คือรูปด้าน front นะครับ ตัวนี้คือรูปด้าน side ตัวนี้คือรูปด้าน top รูปที่หายไปนะครับ ก็คือรูปด้านซ้ายนะครับ ก็คือรูปนี้นะครับ ก็ลองลากดูคร่าวๆนะครับ ตรงเส้นนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นเต็มนะครับ เส้นเต็ม แล้วตรงนี้นะครับ มันก็คร่าวๆจะประมาณนี้ ข้อหนึ่งมันกลับด้านนะครับ ถ้าหันมองมาด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะจะไม่เป็นเส้น hidden line นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เวลามองก็จะทะลุ ลงเข้าด้านนี้นะครับ มันก็จะทะลุออก ตรงนี้มันก็จะแหว่งตรงนี้นะครับ เส้นตรงนี้นะครับ ก็ดูเอาตรงเส้นกึ่งกลางตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้อยู่กึ่งกลางคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็คือไม่มีข้อใดถูกนะครับ รูปทรงด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็น เออ ด้านข้างนะครับ จะเป็นรูปทรงนี้ มาดูข้อต่อไปนะครับ เป็นข้อที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เพื่อให้ได้ได้ภาพออโตกราฟิกด้านล่างสมบูรณ์นะครับ ต้องเติมกี่เส้น อย่างคร่าวๆนะครับ เวลาเช็คก็รูปนี้นะครับ ขาดไปหนึ่งเส้น น่าจะประมาณสามเส้นนะครับ แต่คำตอบไม่มีสามเส้นนะฮะ มีสี่เส้น ก็คือเส้นนี้นะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ลองดูในโมเดลกันนะครับ ก็ตัวนี้เป็นโมเดลสามมิตินะครับ ก็รูปทรงจะเป็นแบบนี้ นี่คือรูปด้าน front นะครับ top แล้วก็ side นะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับ ข้อนี้ อย่าลืมมุมมองนะครับ ตัวนี้ต้องเป็นมุมมองที่หนึ่งหรือที่สามนะครับ เพราะว่ามันเป็น top front side นะครับ ลองมองมาเช็คนะครับ ตรงนี้ก็ ตรงนี้นะครับ มันจะเห็นเป็นเส้นทึบ เพราะว่ามันถูกเฉือนออกไปนะครับ ก็คือเส้นที่หายไปก็คือเส้นนี้นะครับ หนึ่งเส้น สองเส้นนะครับ แล้วก็เวลา มุมมองด้านซ้ายนะครับ ก็จะมองเข้าด้านนี้นะครับ ด้านขวามือ ก็จะหายไปอีกหนึ่งเส้นคือเส้นนี้นะครับ เส้นขอบเส้นนี้ คือเส้นเต็มนะครับ เท่าที่ดูผมก็เห็นเพียงเพียงสามเส้นนะครับ แต่ในโจทย์เป็นสี่เส้น ไม่รู้ว่าเพิ่มตัวไหนอีก ก็เอาที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ก็คือข้อที่สามนะครับ เพราะว่าข้อที่สองมันเกินมานะครับ มันเกินสองมาแล้ว ก็ไม่น่าใช่ ข้อที่ใกล้เคียงที่สุดก็เป็นข้อที่นี่ครับ ข้อสาม สี่เส้นนะครับ ใครหาเจอก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ โอเคครับ สำหรับในวิดีโอนี้นะครับ เป็นข้อที่สองร้อยหกสิบแปด หกสิบเก้า นะครับ จนถึงข้อที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ